ด้านเจ้าตะวันนะครับปัณณวิชญ์ ทองน่วมยังคงเป็นกำลังใจให้น้องเมย์ รัชนกอินทนนท์คว้าเหรียญโอลิมปิกเกมหลังจากเคลียร์ปัญหาเรื่องสารต้องห้ามครับ เจ้าตะวันปัณณวิชญ์ ทองน่วมนะครับแฟนหนุ่มนักแบดมินตันของน้องเมย์ รัชนกอินทนนท์นักตบขนไก่มือสี่ของโลกเปิดเผยถึงความพร้อมของน้องเมย์ที่จะลงแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกม 2016 ที่บราซิลว่าตอนนี้สภาพร่างกายและจิตใจดีมากฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ส่วนเรื่องที่ตนจะช่วยเหลือรัชนกได้ในตอนนี้ก็คือการวิเคราะห์รูปแบบการเล่นของคู่แข่งและวางแผนการเล่นรวมทั้งเป็นกำลังใจในการฝึกซ้อมและแข่งขันแบบที่เคยทำและหวังว่าจะทำผลงานออกมาได้ดีครับส่วนคำถามที่ว่าหากน้องเมย์ได้เหรียญรางวัลกลับมาจะให้รางวัลอะไรครับตะวันบอกว่ายังไม่ได้คิดครับอาจจะไปเที่ยวกันหรือว่าหาอะไรอร่อยๆกินกันมากกว่าแต่ว่าก็ต้องดูผลงานในการแข่งขันด้วยตอนนี้ได้เจอกันสัปดาห์ละครั้งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเป็นนักกีฬาด้วยกันรู้ดีว่าเมย์มีหน้าที่ทำเพื่อประเทศชาติส่วนตัวเขาเองนั้นก็ตั้งเป้าติดอันดับที่ 1-50 ของโลกในการเล่นแบดมินตันอาชีพครับ
ตอนนี้ก็พูดถึงเกี่ยวกับโอลิมปิกนะครับโฟกัสเขาที่โอลิมปิกว่าเป้าหมายเขาคืออะไรหน้าที่เขาคืออะไรครับตอนนี้แล้วก็สร้างกำลังใจให้เขาก็คือสนับสนุนเขาตลอดครับ
จะเอาอะไรเป็นของขวัญนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีแผนเลยครับน่าจะต้องดูหลังจากโอลิมปิกอีกทีนึงครับว่าเสร็จแล้วแล้วก็ค่อยมาคุยกันครับว่าจะไปเที่ยวหรือว่าจะไปหาอะไรกินกันดีครับ
เจ้าตะวันก็ถือเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆของน้องเมย์นะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับกำลังใจที่สำคัญที่สุดก็คือแฟนกีฬาชาวไทยทุกคนนะครับ